สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันกับรถยุโรปที่ราคาสุดประหยัดครับ ราคาพอๆกับอีโคคาร์ครับ เชื่อไหมครับ คันนี้ 499,000 BMW X3 2.0i xDrive xDrive ก็คือขับ 4 ครับ เครื่องตัวนี้ครับ เป็นเบนซิน 2.0 Twin Power Turbo 184 แรงม้า ถ้าใครเบื่อรถดีเซลมาเล่นรถเบนซินก็ได้ครับ เพราะว่า X3 ที่เป็นเบนซิน ค่าบำรุงรักษาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ถูกกว่าเครื่องดีเซล ถึงแรงบิดจะน้อยกว่า อัตราสิ้นเปลืองอาจจะสู้ดีเซลไม่ได้ แต่มันก็ไม่กินโหดนะครับ ขับไกลๆ 15 โลลิตรได้สบายครับผม เรามาดูรอบๆคันของรถคันนี้กันนะครับ คันนี้นะครับ รอบคันนะครับรถสวยงามทุกอย่างนะครับ สีสันสวยงามครับ ภายในนะครับมาชมเบาะครับ เบาะคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาทำพิเศษมาครับ ใช้หนัง Nappa นะครับ ด้วยอายุรถนะครับ บางคันน่ะเขาอาจจะไม่ได้ทำซึ่งว่าถ้าคุณได้รถที่มันทำเบาะมาแล้วเนี่ย สบายใช้อีก 10 ปี ก็ยังได้เบาะสวยๆอยู่ ถ้าซื้อคันที่ยังไม่ทำอาจจะต้องไปเริ่มต้นทำใหม่ ซึ่งว่าถ้าทำแบบนี้ไม่น้อยกว่า 50,000 แน่นอนครับ เรามาดูลูกเล่นข้างในกันครับคันนี้นะครับก็เป็นออปชันมีเบาะไฟฟ้า แล้วก็พร้อม memory 2 จุดนะครับนะพวงมาลัยก็multifunction แล้วก็มี Cruise Control ครับ ส่วนระบบเกียร์นะครับคันนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า 8 speed นะครับ แล้วก็ลูกเล่นของ X3 ถ้าใคร ชอบรถยุโรปจะรู้ดีว่ามันมีโหมดที่สามารถปรับได้โหมด Eco Pro โหมด Sport เวลาการปรับโหมดพวกนี้มันจะควบคุมน้ำหนักพวงมาลัย และ ความนุ่มนวลของช่วงล่างไปในตัว ครับ มันเลยทำให้ X3 เนี่ยขับได้สบาย ถ้าเราอยากจะขับสบายแล้วก็อยู่ในโหมดธรรมดา แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้สึก feeling แบบสปอร์ตเราก็กดโหมดสปอร์ตมันก็ปรับเรื่องน้ำหนักพวงมาลัยแล้วก็ช่วงล่าง แล้วก็การส่งกำลังทำให้เรารู้สึกขับสนุกขึ้นครับผมนะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็กว้างนั่งสบายครับฮะแล้วเบาะก็นั่งนุ่มครับแอร์ก็มีแอร์แยกข้างหลังนะครับ คนนั่งหลังก็นั่งสบายน่าใช้ครับ อย่าลืมครับ 499,000 ได้ออปชั่นขนาดนี้ ในงบเท่านี้ ซื้อรถรุ่นเดียวกันสภาพโทรมๆยังไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายรถกันดีกว่า ภายในนะครับก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะครับ ตรงนี้เป็นตัวยึดสัมภาระครับ เวลาขนสัมภาระสามารถล็อกได้เพื่อไม่ให้มัน เลื่อนหลุดเวลารถวิ่ง แล้วก็ ม่านบังสายตายังอยู่ครบใช้งานได้ปกตินะครับ ยังไงก็ตามถ้า หา X3 แนะนำให้ลองมาขับคันนี้ดูก่อนครับ น่าจะถูกใจด้วยราคาเท่านี้ เป็นตัวเริ่มต้นของคนที่เริ่มเล่นรถยุโรปก็ได้ครับ งบ 499 ลองซื้อไปใช้ดู ยังถูกกว่าซื้อรถญี่ปุ่นที่ปีใหม่ๆหน่อย ยังไงมาพบกันได้ที่ Open Road นะครับ เดี๋ยววันนี้เดียขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม